สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นะครับ ช่องเป้รถกระบะกันเองนะครับ ช่องนี้วันนี้นะครับ รีวิวรวมกระบะ ห้า คันนะครับ จัดให้เด็ดๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระบะเซฟไมล์แค่ สี่พัน โลนะครับ แบบนี้ปีใหม่ไมล์น้อยสีขาว ตัวนี้ได้เกียร์ manual หก speed ตัวหน้า Entry นะครับ ปีใหม่เอกสารอยู่ครบครบแบบนี้เลยนะครับ เอกสารอยู่ครบมีให้ดูนะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ ปี ยี่สิบสาม ปีใหม่สุดเลยรถแค่ สี่พัน โลนะครับ รถมือเดียวรถบ้านสภาพป้ายแดงนะครับ รถไม่ถึงปีคันนี้มีให้ หรือจะเอาสีเทาดำไมล์แค่หมื่นเดียวจากชัยภูมิ คันนี้หน้า Entry นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อย ราคาแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ออกใหม่ เจ็ดแสน กว่านะครับ ได้สภาพกริบๆไมล์แค่ หมื่นสามพัน ปี ยี่สิบสอง นะครับ เกียร์ manual หรือจะเอาเป็นคันนี้ Nissan Navara นะครับ เกียร์ออโต้ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน สีขาวดำมีให้นะครับ หรือจะเอาเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ก็มีให้นะครับ หน้า Rocco ปี สิบ ปีใหม่ๆเลยนะครับ สภาพดีๆ หรือจะเป็นตัว Nissan Navara นะครับ คันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ปีใหม่ไมล์น้อยชุดแต่ง Black Edition ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ปี สิบเก้า ไมล์ สี่หมื่นแปดพัน โลนะครับ บอกเลยว่าดูคลิปนี้จบคุณได้รถสวยไปใช้แน่นอน อย่าพลาดเด็ดขาดครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับเป้นะครับ รถกระบะเกรดเอนะครับ ชื่อนี้เช่นเคยช่องนี้ขายแต่กระบะรถสวยเดิมๆ รับประกันโครงสร้างให้นะครับ มาดูกันนะครับวันนี้นะครับ มีโปรให้อยู่แล้วลูกค้าผมทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับ มีโปรให้ทุกคัน เริ่มจากเดี๋ยวมาให้ดูก่อนนะ รถทุกคันนะครับ สภาพเดิมรถบางคันเนี่ย อย่างคันนี้ปีนะครับได้ปีใหม่เลยนะ ได้ปีใหม่นะครับ ปีสามนะครับ รถไม่ถึงปีรถแปดเดือนเองนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ รถบ้านด้วยที่สำคัญรถบ้านมือเดียวนะ เอกสารมีให้ดูนะครับ ปีสามใหม่แค่ สี่พัน โลอ่ะมาดูกันนะครับ ตัวนี้ได้หน้า Entry นะครับ หน้า Entry หน้าใหม่ Z Edition เกียร์ Manual Smart Cab นะครับ ตัวเตี้ยเน้นบรรทุกในใช้งาน หน้าใหม่ไมล์น้อย ตัวกระจังหน้านะครับ จะได้เป็นสีดำเงานะ เป็นสีดำเงา แล้วก็โครเมียมรอบๆ ตรงนี้จะได้เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวโครเมียมด้านบนนะรับฝารับกระจังหน้าให้ด้วยเห็นไหมครบเลย สภาพไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะ ไฟหน้ายังใสยังยังใหม่ๆใสๆเลยสภาพโคตรสวยนะครับ และเอกสารนะครับ มันก็มีให้ดูอย่างนี้เลยเห็นไหมนี่ครับ Hilux Revo นะครับ ปียี่สิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สี่สูบนะครับ ตัว body สองจุดสาม นะครับอ่าโคตรสวยนะครับ รถสภาพเดิมเลยนะครับ ป้ายนี้ทะเบียนนี้เพราะอ่าเลขนี้เลยนะครับ และแม็กก็แม็กใหม่อยู่เลยนะครับ แม็กยังใหม่สภาพยังกริบนะครับ แม็กอลลอยนะ ถ้าตัว Z Edition จะได้แม็กอลลอย แล้วเป็นแฉกแบบนี้นะครับ จะเป็นแฉกคู่นะครับ แฉกคู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยห้าแฉกนะครับ ถ้าเป็นพวกโตของเดิมจะเป็นแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะแต่ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะได้แม็กขอบที่เป็นขอบ สิบหก แม็กเล็กลงนะครับ ยางนะครับ ยางปี ยี่สิบสาม ยางปีตรงรุ่นนะ เนี่ยครับ สภาพเดิมดิสบงดิสเบรกสภาพเดิมไม่สึกไม่เสื่อมไม่เสียเลยนะครับซุ้มล้อต่างก็สภาพเดิมสวยนะครับ ซุ้มโช้คต่างก็เดิมนะครับ ย้ำว่าสวยใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้กระจกรอบคันเนี่ยกระจกมองข้าง กระจกรอบคันก่อนนะ หน้าหลังซ้ายขวา ติดฟิล์มมาแปดสิบแล้วก็เดิมๆเลยนะครับได้เดิมๆนะ กระจกมองข้างเนี่ยจะเป็นพับแบบมือเอานะพับแบบมือแบบนี้นะครับ พับแบบมือแต่ว่านะครับ มันมีจอยสติ๊กนะครับปรับได้นะครับปรับกระจกขึ้นลงหน้าหลังซ้ายขวาได้สี่ทิศทางนะครับ โลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ smart cab เปิดได้นะ นั่งนั่งหลังได้นะครับเบาะปรับหน้าปรับหลังได้ผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบผมนั่งสบายเลยนะครับถุงซีลหุ้มยังอยู่เลยนะครับ รถปียี่สิบสี่ปียี่สิบสามนะครับตัวเพจเขาจะย้ายมาอยู่ที่อ่าเสา B แล้วนะครับนี่ย้ายไปตรงนี้แล้วปกติมันอยู่หน้าเครื่องนะถ้าเป็นปียี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมันอยู่หน้าเครื่องแต่นี่คือปียี่สิบสามมันย้ายมาอยู่ตรงเสา B แล้วเห็นไหมนี่ครับปียี่สิบสามเดือนพฤศจิกายนนะครับรถเพิ่งใช้เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วรถแค่ แปดเก้า เดือนเองนะครับโคตรใหม่โคตรคุ้มใครได้ไปนะ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ เจ็ดพัน กว่าถือว่า แปดพัน ถือว่าผ่อน แปดพัน แล้วกันนะเนี่ยครับโครงสร้างเดิมนะครับไม่ต้องดูเลยรถไม่มีโดนชนอะไรใดทั้งสิ้นนะครับไม่ตรงไปตาร์กสวยๆคมๆชัดๆแบบนี้เห็นไหมเนี่ยครับ คมๆชัดๆเลยนะครับ สภาพสวยกริบนะครับเอกสารอยู่ครบมีให้ดูนะครับ คู่มือคู่มืออยู่ครบนะครับมีจงมีจอให้เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับ โคตรสวยนะครับโคตรสวยเลยสภาพนี้น่าใช้นะครับย้ำว่าน่าใช้เลยนะครับ หูจับประตูจะได้เป็นตัวดำด้านนะ รถสภาพเดิมนะครับตัว Z Edition นะโลโก้สติกเกอร์อยู่ครบแบบนี้สีใสสีเดิมไม่เคยเคลียร์รถสภาพเดิมเนี่ยครับกันชนท้ายนะครับเจ้าของเก่าคือเขาซื้อติดเพิ่มนะครับถ้าออกใหม่ป้ายแดงจะไม่มีแบบนี้นะครับนอกจากคุณจะซื้อเพิ่มเห็นไหมนี่อันนี้คือไม่มีนะครับแสดงว่าตอนออกเนี่ยเจ้าของเก่าเจ้าของนะครับเขาไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าออกใหม่ไม่มีให้นะแต่คันนี้มีให้คันนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยและเป็นโครเมียมแบบใหม่ด้วยนะครับ โอ้สภาพดีเลยนะครับ แบบนี้คือเกรดดีเลยนะเกรดดีนะครับ แต่ขอดูบอล body หน่อยนะครับแม็กเลเนอร์ยังใหม่กริบของเดิมแท้เลยนะครับรถแค่แปดเดือนนะครับนี่ ซี อาร์ ซี แอล ตาปั๊มต้องอยู่แบบนี้นะครับเดิมๆชัดๆคมๆสีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับใครดูรถไม่เป็นนี่มาดูว่ารถใหม่เป็นยังไงนี่แบบนี้แหละครับ แต่ซื้อรถกับเป้คุณได้รถใหม่แต่ว่ามันมือสภาพมือมันมือสองอ่ะแต่สภาพเหมือนป้ายแดงอ่ะไม่คุ้มหรอแบบนี้ครับไม่คุ้มหรอโคตรคุ้มนะครับนี่ เห็นไหม ซี แอล อยู่ครบนะครับ ซี แอล อยู่ครบรางน้ำสภาพเดิมๆใสๆกิ๊บๆโอ้สวยน่าใช้นะครับ กันชนท้ายเดิมๆนะครับใต้ท้องเป็นยังไงขอดูหน่อย ใต้ท้องยังใหม่กิ๊บเอาง่ายๆรอย mark คิว ซี ให้ดูนี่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 ดูใต้ท้องสติกเกอร์จากป้ายแดงยังอยู่เลยนะครับเห็นไหมยังอยู่เลยนะครับท่อเดิมแหนบเดิมช่วงล่างเดิมๆแน่นๆนะครับโอ้โคตรสวยนะครับคันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน นะครับย้ำว่าผ่อน แปดพัน ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับและดูเฟรมชัสซีนะยังไม่มีสนุสนิมขึ้นใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเฟรมยังใหม่กริบสียังดำๆเงาเงาไม่มีสนุงสนิมขึ้นเลยนะครับเนี่ยโคตรใหม่โคตรชัดโคตรคมนะครับไม่อยากให้พลาดนะครับ ใครหารถกระบะตัวเตี้ยนะครับสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงแบบนี้รีบไปต่อหาเป้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ แล้วดูนะนี่ครับอยากให้ดูจอมีให้นะครับจอ touch screen ด้วย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ volume volume มีแอร์เป็นอนาล็อกนะช่อง ยู เอส บี มีให้ช่องชาร์จมีให้ครบเลยเห็นไหมนี่มีนะครับเกียร์ manual หก speed เกียร์แบบใหม่แล้วด้วยนะครับเกียร์ถุงแบบใหม่นะครับไมล์ สี่พัน โลนะครับไมล์ สี่พัน โลเท่านั้นนะครับ สภาพสวยเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็มีสีเทาดำอีกคันหนึ่งคันนี้นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ปีเก่ากว่าหน่อยหน่อยนึงนะหน้าใหม่เหมือนกันหน้าเดียวกันเลยนะครับคนละสีนะครับปีใหม่ไมล์น้อยเหมือนกันอ่ะมาดูคันนี้นะครับ คันนี้นะ รถบ้านเหมือนกันนะครับปียี่สิบสองนะครับรถปีกว่า รถปีแปดเดือน ผ่อนประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย เจ็ดพันห้าร้อย ประมาณนี้ นี่ครับเอกสารอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ รถคันนี้ก็เป็นของคุณธีรยุทธ์เนาะมาจาก ชัยภูมินะครับชัยภูมินะ สองจุดสี่ เอ็น ที Z Edition นะครับ ขอดูรอบๆหน่อยนะครับไม่มีฟิล์มติดมาเลยคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะครับเจ้าของเก่าตอนออกไม่ได้ติดฟิล์มแล้วก็ด้านท้ายไม่มีกันชนนะอ่า มันไม่มีตั้งแต่เดิมอยู่แล้วนะครับสภาพเดิมแม็กไลเนอร์นะครับตัวนี้เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนแม็กไลเนอร์เอาแบบเกรดดีเลยไม่ใช่ของโตโยต้านะเปลี่ยนแม็กไลเนอร์เกรดดีไม่ใช่สี่ห้าพันนะอันนี้หกเจ็ดพันนะครับเกรดดีกว่าหรือเปล่าน่าจะดีกว่านะครับแม็กยี่ห้อนี้ รางน้ำเดิมๆเห็นไหมเดิมๆรางน้ำเดิม ซี อาร์ ซี แอล อยู่ครบนะครับ อยู่ครบเลยครบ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  ซี แอล ซี อาร์ อยู่ครบนะครับถือว่าสวยเลยนะครับ สภาพใหม่นะครับดูนะนี่ Toyota Revo นะครับ Max Liner นี่ Made in Thailand เห็นไหม เปลี่ยนนะครับเอาเกรดดีๆมาใส่เลย Max Liner นี่นะบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้มเกรดดีหนาๆเลยนะครับใช้ทนทนยางอะไรยังใหม่กริบยางอะไรไม่เคยลงพื้นเลยอ่ะแหนบผ้าใต้เพลานะครับตัวนี้ออกแบบมาเพื่อบรรทุกใส่ตู้ทุงตู้ทึบได้ตู้แห้งได้หมดหรือจะเอาไปใช้ขนของของขายของขายของตลาดนัดก็ได้เช่นกันนะครับ รถโคตรสวยสภาพกริบนะครับสีเทาดำแล้วดูเลขเฟรมชัดซีนะโครงสร้างเดิมๆสภาพยังใหม่กริบเลยนะครับดูสีดิเนี่ยยังใหม่กริบเลยนะครับ โครงสร้างใหม่กริบนะครับคมคลุ้มด้านในเป็นยังไงมาดูนะครับเกียร์น้องก็ได้เป็นเกียร์ manual นะครับ เบาะผ้าเบาะคู่หน้าเป็นเบาะแบบมีปีก bucket seat นะครับโครงสร้างเดิมนะครับสติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบเลยนะครับนี่อยู่ครบเลยนะครับ อยู่ครบเลยหัวหัวน็อตเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆ โครงสร้างเดิมๆนี่ครับเดิมๆเป็น open arch เดิมๆสวยๆนะครับ เดิมๆสวยๆเลยนะครับ ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับถุงซีลหุ้มยังอยู่แบบนี้เลยนะครับแล้วดูซิมันมีน้ำท่วมเพราะว่าลูกค้าสังเกตสงสัยเนาะนี่ครับ ไม่มีนะตรงนี้ไม่มีขึ้นนะครับตรวจให้หมดเช็คให้หมดนะครับซื้อรถกระเป้คุณสบายใจได้ครับผมก็เป็นรับตรวจรถรับดูรถนะครับอ่า พยุงพยางพระรองเป็นยังไงเดิมๆอยู่แล้วโครงสร้างเดิมนะครับอ่ามาดูกันนะครับเลขไมล์เท่าไหร่จอก็พวก Z Edition จะได้จอแบบนี้อยู่แล้วนะจอ touch screen แบบนี้นะครับอ่าภาพสวยกริบเลยจอ touch screen นะครับไม่มีกล้องหลังให้นะ อ่า แล้วก็ไมล์ก็อยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับกระจกเป็นไฟฟ้ามี เซ็นทรัลล็อกให้นะครับมีจอยสติ๊กให้แบบนี้เลยนะครับ เรามาดูคันต่อไปกันบ้างนะครับคันต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเปิดดูไม่ได้เพราะว่ากุญแจ ไม่อยู่นะครับเมื่อกี้เขาเอาไปนะครับ อ่าตัวนี้เป็น Nissan Navara Black Edition นะครับ Black Edition เกียร์ออโต้นะ ยางเลนโซ่นะครับดอกหนาๆเป็นนิ้วแบบนี้เลยนะครับตัวหนาเป็นนิ้วแม็กแท้แม็กเดิมนะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ ไฟหน้าจะโปรเจคเตอร์นะครับสีเดิมสภาพเดิม ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อนต้อง เก้าพัน กว่าบาทปียี่สิบไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับสี่ประตูเกียร์ออโต้นะคันนี้สวยจริงบึกบึนน่าใช้นะครับ สามแปดเก้ามาจากสระแก้วนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นรีโวนะ รีโวนะครับ ปียี่สิบปีใหม่นะปีใหม่รถงานจากซูมิโตโม่นะครับนี่เอกสารมีให้ครบๆแบบนี้เลยอ่าอย่าพาดูนะครับนี่มีให้ดูนะครับ เกียร์ออโต้ smart cab นะตัวนี้เป็น cab นะครับด้านในมีจอมีกล้องให้ครบแบบนี้เลยนะครับมีจอมีกล้องให้ครบจอหลังมีให้กล้องมีให้ในนี้เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน น่าใช้ปียี่สิบด้วยนะครับ แล้วดูเลขเฟรมชัสซีนะนี่ครับ เลขเฟรมชัสซีนะคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับสามแปดสี่เก้ามาดูกันสามแปดสี่เก้าอ๋อโอเคสวยนะครับย้ำว่าสวยเลยคันนี้นะครับสวยน่าใช้นะครับด้านท้ายมีมีอ่าโครงสร้างรถที่เดิมๆเลยนะครับมีกล้องให้หูจับเป็นโครเมียมนะครับ เดี๋ยวขอเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ ขอเปิดดูนิดนึง อ่าเปิดไม่ออกนะครับ ต้องกุญแจไข <laughs> มันล็อกอยู่นะครับ แมกเนอร์สภาพต่างๆคงเอาได้เดิมๆนะครับมาจากซับมิตเนาะอ่ากระชนท้ายมีให้ครบนะครับใต้ท้องเดิมๆไม่มีน้ำมันรั่วเยิ้มจริงๆไปทำคลิปไปแล้วนะคลิปรีวิวแบบละเอียดเดี๋ยวทำถ่ายหลังหลังร้านสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อน แปดพัน นะครับโครงสร้างด้านในเรื่องเดิมๆนะครับ ช่องทุกอย่างใช้ได้ใช้ได้งานที่ปกติแอร์เป็นอนาล็อกเกียร์ออโต้เบาะผ้านะครับ เบาะผ้านะรถคันนี้คือสภาพเพิ่งเข้านะครับนี่ ซูมิโตโม่เอกสารอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับอ่า อยู่ครบแบบนี้เลยนะครับใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับคันนี้สวยมากนะครับสวยจริงนะครับ สวยจริงๆคันนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้ทุกคันนะครับ หนึ่ง ปี สองหมื่นโลซ่อมสุสองหมื่นโลซ่อมศูนย์นะ หรือจะเป็นคันนี้นิสสันนาวาร่าคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ตัวเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Black Edition มีไมล์ประมาณ สี่หมื่นกว่าโลนะครับ ไมล์สี่หมื่น ปี สิบเก้า นะครับ ปีใหม่ด้วยนะเบาะเป็นเบาะผ้า เอ้ยเบาะหนังกึ่งผ้านะครับ เกียร์ manual นะ Black Edition สีดำหล่อๆก็มีให้นะครับ คันนี้ยังโสดยังว่าง ยังว่าง ยังไม่ติดจอง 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 ไม่ติดจองสักคันเลยนะครับ สนใจคันไหนนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด add ไลน์ ไอ ดี ทักมาหาเป้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ